นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านสทก้านะครับตรงนี้ก็มีวัวลานอย่างที่บอกที่เรานั่งคุยกันตรงนี้ก็เป็นวัว
วัวกลาง
วัวคาน
วัวคาน
วัวคานเป็นรุ่นกลาง
ครับผม
มีทั้งหมดกี่ตัว
วัวนั้นมันหกเล็กๆอีกสองตัวแปดตัว
มีทั้งหมดแปดตัว
ครับ
รุ่นกลางมีหกเนาะ
ครับผม
รุ่นกลางมีหกแล้วก็รุ่นรุ่นรุ่นเล็กเนาะสองข้างนอกสองตัวนี่เป็นรุ่นเล็กเนาะ
ครับ ครับผม
อืมรุ่นรุ่นเล็กสองตัวนี่เป็นเป็นเหล่าที่ไหน
ตัวนี้ลูกเกิดผม
มีลูกเกิดเนาะ
ครับเพิ่งตอนซ้อม
อืมเป็นไงดีไหม
ก็มีแววครับเพิ่งจะซ้อมตอนเที่ยว
สองเที่ยว
ครับ
ดีเลยเนาะ
ครับ
ไอ้ตัวตัวโน้นน่ะ
ตัวนู้นซื้อของงูครับซื้อตั้งแต่โควิด
เลอ
ซื้อตั้งแต่ตัวเท่านี้
อืมเป็นไง
ก็
ซ้อมเสริม
ซ้อมบาคาร
คาน
ครับผม
จริงก็คานเหมือนกัน
ยังไม่ได้ออกงานจริงเลย
อ่าแต่ซ้อมเนี่ยคาน
ครับ
อ๋อข้างในก็มี หกตัวก็มีมีมีบาคานกี่ตัว
หกตัว บาคารก็มีสามสามตัว
สามตัวมีบาไหนอีก
ครับผมบาลองบาลองตัวหนึ่ง
บาลองตัวหนึ่งบาลองนี่ที่ว่าเสือเดือพองเนาะที่ว่าจากข่าวที่แล้วเนาะจากจากก่อนโควิดที่ว่าไม่ได้ขายเนาะหลุดมาถึงชุดนี้
ไอสิงห์ลำพอง ครับ ครับ ครับ
สิงห์ลำพองนี่ก็เป็นบาบาบาไหนนะ
บาลอง
บาลองเนาะ ผลงานเป็นไงบาลองเนี่ยสิงห์ลำพอง
ชนะ สามไฟต์ครับแพ้ไฟต์เอง
ชนะสามไฟแพ้ไฟหนึ่งเนาะ
ครับ แล้วก็มาอยู่โควิดโตเลย
เราก็หยุดโควิดแล้วก็โตเลยเนาะ
ครับ
อืมแล้วตัวอื่น
ตัวอื่นก็มีไอบี้
ไอ้บี้นี่บาไหน
เบเบบี้ชาร์กบานอก
บานอก
ตอนนั้นมันสดอะตอนสดๆอะมันนั้นไปผูก
พูดถึงสดนี้ก่อนโควิดหรือหลังโควิด
ก่อนเลยครับนานรุ่นเดียวกับยอดครับ
ก่อน ลูกเดียวกับยอดเลยใช่ไหม
ตอนนั้นไปเล่นที่วัดใส่กระดาน
เออ
ไม่มีวัวนอกผูกเขา
อ๋อ
ไอ้นี่จะไปใส่คานผมก็เลยบอกว่าถ้ามึงชนะ เดี๋ยวไม่ได้แสนกูไม่ขายเขาให้เจ็ดหมื่นทุกวันนี้เลี้ยงตัดเข่าแล้ว
อ่า <laughs> โอ้เนาะโอ้
มันชนะวันนั้น
ถ้าได้เออถ้าได้แสนก็
วันนั้นขายแต่วันนั้นแล้ว
ขายไปแล้ว วางบานอกครั้งเดียวชนะเลย
<laughs> ใช่ครับชนะ
เออโอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะพาชมทีละตัวให้เห็นชัดเลยนะครับท่านผู้ชม
ครับผม ครับผม
นะครับพาชมทีละตัวเลยนะครับอ่า
ครับ
นี่ดูดูลูกเกิดดีกว่าก็ได้เนี่ยลูกเกิดเนาะนี่ลูกเกิดเนาะ
ตัวนี้ลูกเกิดครับ ครับลูกเกิด
ซ้อมซ้อมกี่ครั้งนะ
สองหนครับ
สองหนดีเลยเนาะ
ครับแป้นแป้นใส่ไหนไปแป้น
แม่อยู่ข้างในเนาะ
แม่อยู่นี่
แม่อยู่ข้างในเป็นลูกเกิดเป็นเป็นเหล่าที่ไหน
เอ่อแม่มันผม
มันยังไง
ซื้อมาจากพม่า
พม่าอ๋อวัว
ซื้อมาตั้งแต่ลูกวัวตัวน้อยแม่มัน
อ๋อวัวพม่าวัวก็คือไปซื้อตามตลาดอะ
อ่าครับแม่มันอะ
วัววัวตลาดอะพูดง่ายๆวัวตลาดวัวพม่า
<laughs>
อ๋อไอตัวไอตัวนั่น
ไอตัวนู้นซื้อของงูมาครับ
ของงูเนาะ
ซื้อแต่เล็กซื้อตัวแค่นี้ครับ
เล็กเลยเนาะซ้อมเหมือนกันเนาะ
ครับซ้อมอยู่ครับ
อ่าเดี๋ยวมาไล่รุ่นใหญ่หกตัวนะครับ
ก็ตัวนี้
อ่าเดี๋ยวไล่ตัวแรกกันนี้ก่อนก็ได้ครับอันนี้ชื่ออะไรครับตัวนี้
นี่ลูกดอนครับ
ลูกดอน
ครับผม
อืมนี่ก็เป็นเป็นวัว
เป็นวัวคาน
วัวขานเนาะ
บาสี่บาห้า
บาสี่บาห้านะ
ครับผม
นี่ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้บอกว่าถ้าเรา เอาไปเล่นเนี่ยกับ
ก็ไปช่วยพวกพี่ๆเหรอ
พวกพี่เป็นคานทั้งหมดอ่ะพวกไงเป็นคานเนาะอืมดีไหมตัวเนี้ย
เป็นคานครับเป็นคาน ก็ล่าสุดก็โดนมาร้อยเจ็ดสิบฝ่า
เลอ
ครับ
บาที่เท่าไหร่
บาห้า
บาห้าเนาะอืมนานอย่างนี้
เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยครับ
เดือนที่แล้วเนาะ อืมอืมอันนี้นี่นี่เป็นเหล่าผู้ใหญ่เราที่ไหนผู้ใหญ่
ซื้อมา
ซื้อมาเนาะนี่ซื้อมา
ซื้อมาจากห้วยไผ่
ไม่ไปเนาะ อ๋อนี่ไอดอนนะครับไอดอน
ครับ
อ่าตัวต่อไป
ตัวนี้นกลายครับ
นกลายนี่เป็นบา
บาคาเหมือนกันครับ
บาคานเนาะ
บาซีบาห้าเหมือนกัน
บาสี่บาห้าเหมือนกัน ยังเล่นยังเล่นอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
เล่นอยู่ครับเล่นอยู่ครับชุดนี้เล่นอยู่
เล่นอยู่เนาะ
ครับ
อืมเป็นเป็น
ตัวนี้ซื้อผู้ใหญ่มาเต้นรถมา
อืมอ๋อ
ผู้ใหญ่มาเต้นรถ
ผู้ใหญ่บุญมาเต้นรถนะครับไล่ส้มนะครับเนี่ยได้ได้มานานยัง
ครับ ไฟส้มครับใช่ ได้มาสักสามเดือนแล้วครับ
อ๋อเพิ่งเพิ่งซื้อมาเนะ
ครับ
อ๋ออืม อืมอืมอืมดีเลยเนาะ
ครับ
อืมอืมอ่า
มาตัวนี้สีตำรวจครับ
สีตำรวจ
ครับ
อ่าเป็นไงเหล่าที่ไหนครับเนี่ย
เอ่อเหล่ามอสพระแท่นครับ
อ๋อหมอประแท่นเนาะ
ครับมอสพระแท่นเหล่าตาฟ้า
อืมเป็นเป็นไงบ้างอะ
ก็บาบาสามตั้งบาสามบ่อยครับ
ผลงานเขา บาสามนี่ถือว่าบาบาสามอาชีพไหม
ครับ
สามอาชีพเนาะ
ครับตอนเล็กๆเล็กๆขอให้เป็นแสนนะ
อืมอืม เหรอ
ไม่ได้ขาย
โอ้ อืมอืมอายุประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
นี่มันรุ่นเดียวกับพวก ไม่เต็มหนุ่มเขารุ่นเดียวไอ้สิ่งนี้แหละ
เป็นประมาณห้าหกเนาะ
แต่มัน ครับผม
ห้าหกห้าหกรุ่นกลางเนี่ยนะ
ห้าขวบ ครับมันไม่ค่อยโตเท่าไหร่
เนี่ยรุ่นกลางรุ่นกลางรู้สึกไม่ค่อยโตเท่าไหร่
ครับ
อ่าตัวโน้นตัว
ตัวนี้เบบี้ชาร์ก
เนี่ยแหละเบบี้ชาร์กนะครับเนี่ยเนี่ยที่บอกว่าชนะ
ใช่
ชนะไฟหนึ่งไปแข่งที่เพชรบุรีนานยังเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ ครับ อู้หลายปีแล้วใส่กระดานอะงานประจำปีเลย
ตั้งแต่ก่อนก่อนโควิดเนาะ
อู้นานเลยครับ
ก่อนโควิด
ก่อนโควิดไปเลย
หาตัวลงไม่ได้เพื่อไง
ไม่มีตัวผูกเขา
วัวตัวภูเขา
เอาไอ้นี่ผูก
ภู ชนะเฉยเลยจ้ะ
ใช่ครับสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งนะเขาต่อสี่หนึ่งเลย
ครับลุยแรงๆเลยงงเหมือนกัน
พู พูดง่ายวัวเหมือนกับว่าวัว no name อ่ะตัวนี้คือ
ครับ
no name อ่ะ
ใช่ครับ
เบบี้ชาร์ก no name เขาก็เลยต่อกันเต็มที่เลย
ซื้อ ใช่ครับ
แล้วชนะกี่รอบจำได้ไหม
สามสิบรอบครับ
เลอ
ครับ
เลอ
สามสิบรอบลุยตอนเขาตีเลย
ลุยตลอดเลยใช่ไหม
ครับบุกตลอดเลย
อุ้ยบุกตลอดเลยอ่ะ
เพิ่งซื้อเพิ่งซื้อมาได้เดือนมาฝากมาตอนนั้นอะ
เลอ
ซื้อมาห้าหมื่นเหมือนกัน
โอ้ ตอนตอนตอนนั้นเขาเขาแป้ยัง
เขาเขาตรงตรงลงไปข้างล่างเลย
ตรงตรงอยู่ลงข้างล่างใช่ไหม
ยังยังไม่กอด
ยังไม่กอดใช่ไหม
ครับ ซื้อแต่เล็กอะเขาตรงตรง
จะเล็กเลยเนาะ โอ
เรียกเรียก้มาเบบี้ชัก
คือปกติเขาวางบาคานอะ
ครับปกติซื้อมาทำบาตี
บาซีใช่ไหม อืมกลายไปเป็น
ผูกนอก
พูดง่ายบุกนอกแก้ขัดจะพูดง่ายแก้ขัดดันชนะเฉยอีก
ครับ แล้วชนะ
เออโอ้โห โอ้โหหลังจากนั้นก็ มันโควิดหลังโควิด
โควิดก็มาก็มาก็เลยเก็บไว้
ก็เลยเก็บไว้ไม่ไม่
มันเดินคนเกียรได้ไม่มีคนเกียรไปดิ
อ๋อวางวางคนเกียรติได้
ชุดคนเกียรคนเกียรมันเก่าหมดแล้วครับขายทิ้งหมด
อืมก็แล้วตอนนี้ว่าเป็นคนเกียรติ
ตัวนี้มันนิ่งดีก็เลยเอามาไว้เดินคนเกียร
เป็นลูกพี่เขาอะลูกพี่ใหญ่เลยเนี่ยเนี่ย
ครับ อืม
เบบี้ชาร์ก
ครับแล้วก็ตัวนี้
ครับ อ่า
มนต์ดำครับ
อะไรนะ
มนต์ดำ
มนต์ดำ
ครับบัวนอก
มนต์ดำตัวเมื่อกี้คือองค์ดำนะครับตัวเมื่อกี้องค์ดำตัวนี้มนต์ดำบ่านอกใช่ไหม
ตัวนู้นองค์ดำ ตัวนี้มนต์ดำครับ บ้านนอกครับ
เป็นเป็นเหล่าที่ไหนตัวนี้
ตัวนี้ซื้อจากทางเมืองกาญมาครับ
วัวบึงกาฬเนาะ
ครับซื้อจากหนองกระทุ่มมา
อืมนานยังนานยัง
ซื้อมานานแล้วซื้อแต่เล็ก ครับอยากจะผูกหลายทีแล้วแต่ไม่ได้ผูก
อืม ไม่ได้ผูกใช่ไหม
พวกผูกให้ตลอด
เลอ
ครับ
อืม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 ก็คือตกลงมันไม่ได้ผูกเลยบ่านอกอะ
ยังเลยผูกตารางซ้อมอยู่
จนนะจนถึงปัจจุบันเนี่ย
ผูกตารางซ้อมเดียวเลย
<laughs> หลานซ้อมได้ดีไหม
ดีครับ
ดีเลยเนาะอายุวัวกันประมาณเท่าไหร่นะ
เต็มหนุ่มพอดีก็ประมาณห้าขวบ
เต็มหนุ่มห้าขวบเนาะ
ครับ
อืมอืมอืมโอ้โหน่าจะ จะมีโอกาสได้ลงไหมที่ว่าตั้งใจไว้บานอก
อยากอยาก น่าจะครับ
น่าจะเนาะ
ไปหลายร้านแล้วแต่ยังพวกข้อผูกพวกขอผูกตลอด
โอ ปลูกก็ปลูกตลอดเลย
มันเลยไม่ได้ผูก
ยังไม่ได้ปลูกสักทีอ่ะ
ครับ
ก็วางจับบาคานบาที่เท่าไหร่ที่วาง ถ้าไปไปร้านเนี่ย
ไปร้านถ้าไม่ได้ผูกก็ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ผูกไม่ได้ใส่เลยคือเราตั้งไปเอาไปบานอกง่ายๆไปไปร้านเนี่ย
บ้านนอกอย่างเดียวเลยครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อ
พอซ้อมก็ทับแต่นอก
อืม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 โอ้นะครับเนี่ยเนี่ยตามหน้าหน้าลองนะครับเนี่ย
<laughs>
มันต้องได้ลองสักไปนะนะ
ต้องต้องมีสักร้านแล้วได้ผูก
ต้องมีสักร้านเนี่ยต้องได้ผูบานอกนะครับเพราะว่าร้านซ้อมเนี่ยเขาดีเลยเนาะ
ครับ
นี่แหละครับบานอกนะครับบานอกแต่ยังไม่ได้ลองสนามจริง นะครับตามนะครับมนดำเอานี่ตัวที่เด็ด ตัวหนึ่งนะครับอ่าตัวที่ ที่หลุดมาจากก่อนโควิดเนาะชุดชุดโน้นเนาะผู้ใหญ่
ครับ ชุดนู้น
ตัวนี้ชื่ออะไรนะครับตัวนี้บอกอีกทีครับ
สิ่งลำพองครับ
สิงห์ลำพองครับเนี่ยสิงห์ลำพองเป็นเหล่าที่ไหนครับเนี่ย
ซื้อมาจากของงู
เขางูเนาะวัวเขางูได้มาตอนอายุเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ได้มาตอนสักสองขวบมั้งครับ
สองขวบเนาะ อืมสองขวบนี่ก็ไปเจอสนามซ้อมเราไม่รู้เนี่ย
สนามจริงเลยครับ
สนามจริงเลยใช่ไหม
ซื้อในร้านจริงมา
อืมตอนไปเจอเนี่ยเขาวางบ่าไหน
ปสาม
บ่าสามใช่ไหม
ครับ
อ่าพอบ่าสามมาอยู่นี่ตั้งใจเป็นบ่าไหน
ทำ บาลอง
ตั้งใจเป็นบ่ารองเลย <laughs> ทำไมขนาดนั้นน่ะคิดอะไรอยู่เนี่ยคิดอะไรอยู่
วันนั้นไป
เพราะมันบ่าสามมาบ่ารองแต่มันก็ใกล้เคียงกันเนาะพวกเนี้ย
มันใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
แล้วมาอยู่นี่มาซ้อมบาลองของวิ่งแป้นดีครับก็เลยไปลองตั้งก็เลยได้ตั้งตลอดเลย
อ๋อ พอมาอยู่นี่เอามาจับวางบ่ารองเลย
ครับ
วางบ่ารองอีกลงซ้อมกี่ครั้งบ่ารองอยู่ที่นี่ถึงลงกล้าสนามสนามจริงบ่ารองอ่ะ
ซ้อมสองครั้งแล้วครับแล้วออกเลย
เออโอ้วิ่งดีนะ
ครับ ครับ
อืมเป็นไงสนามแรกบ่ารอง
ของเดิมเขา ตั้งสามประจำอยู่แล้ว
อืมเขาตั้งสามประจำอยู่แล้วงัวมัน
ภาษาคือภาษาอาชีพเอาพูดง่าย
ใช่มันแข็งแรงอยู่แล้ว
เออแข็งแรงอยู่แล้วอ่ะ
เรามาถึงแล้วก็พร้อมเล่นเลย
หอมเล่นนี่คือ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกบารองกับบาสามมันอยู่ใกล้กันอยู่แล้วเนาะ
ครับ
อืมอืม
น่าจะเหล่าเสียไผ่มั้ง ไม่น่าใช่ซื้อลูกน้องออกมา
เออ
ซื้อลูกน้องเสียไผ่มา
อ๋อ อืมอืมอืม อายุวัวประมาณเท่าไหร่ไม่รู้เนาะ
ประมาณห้าขวบนะครับ
ห้าขวบใกล้เคียงกับไอ้ไอ้มนต์ดำเนาะเออใกล้เคียงกันเลย
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง งัวมันรุ่นเดียวกันหมดชุดนะครับ
เออรุ่นกลางนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ครับเนี่ยงัวรุ่นเดียวกันหมดเลย
อืมเป็นงานเป็นไงผลงานเขาเป็นไงบ้าง ป่าลอง
สามไฟต์
สามไฟต์นานยังเนี่ยหลังหลังโควิดหมดเลยเนาะ
แพ้ไฟต์หนึ่ง ก่อนครับ
ก่อนโควิด
ก่อนโควิดแล้วหลังโควิดมาแพ้ ไม่
ก่อนโควิดสามไฟต์นี่เป็นไงบ้าง
ไม่ ก็สามสิบกว่ารอบสี่สิบกว่ารอบ
ชนะหมดเลย
ชนะหมด
สามไฟต์ชนะหมดเลยนะก่อนโควิดนะ
ครับ
อืมอืมพอหลังโควิดนี่ก็
ไม่ได้ซ้อมเลยแต่ไปตั้งให้เขา
ไปตั้งให้เขาแพ้เลย
ครับ
เออครั้งกี่ครั้งที่ว่าแพ้เลยครับ
แข้งเดียวครับ
ก็คือตั้งตั้งครั้งเดียวแพ้ครั้งเดียวก็คือแพ้เลย
ครับ
หลังจากนั้นยังไม่ได้ลงอีกนะ
ติดเดิมพันตลอด
อืม
ชาติเดียวตลอด
เจอสนามล่าสุดคือสนามที่แพ้นะพูดง่ายเนาะ อืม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 ฉาดเดียวเลยเหรอ
ชาติเดียว
เลอโอ้โหเนาะ
ตั้งเดิมพันตลอด
โอ้นะครับสิงห์ลำพองนะครับเนี่ย อืมอืม
เดี๋ยวเร็วนี้ตั้งอีก
เร็วๆนี้ใช่ไหม
นี่ครับเนี่ยเร็วๆนี้แหละ
เล่นเร็วนี้ได้เล่นแน่
เร็วๆนี้ได้เล่นแน่ครับ
อืมอืมอืมตอนนี้ก็ซ้อมได้ที่แล้วเนาะ
เข้าที่แล้ว
เข้าที่แล้วล่ะครับเนี่ยหน่วยการพอสมควรนะครับ วัววัวเขางูเนาะเราจะเขางูนะ
ครับ ครับ
เราจะเขางูนะครับนี่คือวัวลานของ อ่าทีมงาน ผู้ใหญ่จึ๊กดอนทรายนะครับ แล้วก็สทก้าอ่า อ่าเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่ในทีมงานนี้ แล้วก็มีวัวลานอยู่ในนี้เนาะ
ครับนี่เดี๋ยวก็ให้พวกเด็กๆเลี้ยงกระจายกันไปเยอะ
อืมอืม อืม แล้วก็มีรุ่นรุ่นเล็กนี่มีกี่ตัวรุ่นเล็กรุ่นจิ๋ว
รุ่นจิ๋วที่บ้านผมไม่มีครับตัวเล่นตัวเล่นไม่มีเลยอยู่คนเดียว
ไม่ไม่มีเลยเนาะ มีแค่สองตัวเนี่ยเนาะสองตัวรุ่น
นะครับตัวนี้เป็นลูกเกิดก็เลยเอาไว้เล่น
ลูกอืมประมาณนี้นะครับครับท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ก็
ครับ
ไปพูดคุยกับทางผู้ใหญ่จึ๊กนะเรื่องประวัติเรื่องอะไรพวกนี้เนาะ
ครับ
แล้วก็พาชมวัวลานของทางผู้ใหญ่จึ๊กอยู่ตรงโน้น เป็นรุ่นเล็กเหมือนกับว่าอย่างที่บอกอย่างเหมือนเริ่มต้นเล่นเนาะเหมือนเริ่มต้นเล่นแล้วก็พาไปชมแม่เหล่าวัวลานของของผู้ใหญ่จึ๊กอยู่ตรงโน้นประมาณเกือบยี่สิบกว่าตัวเนาะ
ครับ สามสิบกว่าครับ
สามสิบกว่าเนาะรวมตัวลูกตัวเล็กตัวเล็กตัวน้อยเนาะประมาณสามสิบกว่าตัว
ครับ
อ่าก็เป็นเป็นเหล่าดั้งเดิมเนาะเหล่าดั้งเดิมแล้วก็เราเราจาก
เราเดิม เสียบี
เศรษฐีผู้หักเนาะอืมตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาชมโบราณของทีมงานวิจิกอยู่ตรงนี้ซึ่งอยู่ บ้านของสทกล้านะครับก็มีตัวเด่นๆหลายตัว
ครับ
อ่าตัวที่น่าติดตามก็มีมนมนดำเนาะ
ครับ
มนดำเนี่ยต้องลงง่ายๆสนามจริง
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้แน่นอน แล้วก็สิงห์ลำพอง
ครับ
นะสิงห์ลำพองตัวนี้ก็เป็นวัวตัวเก่งตัวหนึ่งเนาะ
ครับ
บารองตัวเก่งตัวหนึ่ง นะครับ อ่าก็สถานีทางช่องตลอดเที่ยวทั่วไทยก็ต้องขอขอบคุณทางผู้ใหญ่เจ๊ก
ครับ
แล้วก็ทางทอก้าที่มาพูดคุยตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ